แม่หนูจะมัดหลวมหนูก็มัดได้
ไหนฟันสะอาดหรือยังคะ
อาเต้
สะอาดแล้วเหรอไหนแปรงฟันต้องทำยังไงบ้างลูก ถูไป
แบบแบบแล้ว
ถูไปถูมาถูไปถูมา
เป็นฝันเด็ก
แปรงฟันแล้วไปบ้วนปากนะคะ
ตามไปเลยค่ะ
ดูนะคะว่าเด็กเนยจะทำยังไงนะคะ โอ้โหล้างแปรง เสร็จแล้วทำไงต่อลูก
เจ็บ
บ้วนปากด้วยตักน้ำมาบ้วนปากด้วย
แม่เราจะดูดู เอาพูนทิ้งสิพุยทิ้ง พุยทิ้ง
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมีเพียงแค่นี้แหละค่ะ
ล้างหน้าใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอคะ
แต่
เสร็จใจ อืม
โอ้ยน้อย
เช็ดปากเช็ดหน้า สะอาดแล้ว อ่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเร็วบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย